รู้หรือไม่ครับว่าตอนแรกตัวละครอย่าง Ahri จาก League of Legends มีหลายเรื่องที่คุณยังไม่ได้รู้ครับ ตอนแรก Ahri เกือบถูกออกแบบให้เป็นตัวละครที่ไม่พูดไม่เป็นภาษาเลย แต่ Riot Games ตัดสินใจให้เธอสื่อสารได้เพราะต้องการให้ผู้เล่นเข้าถึงได้ง่าย แรงบันดาลใจของเธอมาจากตำนานกูมิโฮของเกาหลี และจิวเหวอหูของจีน ซึ่งก็คือจิ้งจอกเก้าหางที่มีพลังวิเศษ Ahri เป็นแชมเปี้ยนสาย mage ที่มีสกิลเสน่ห์อย่าง Charm อันเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ศัตรูหยุด และตกหลุมรักเธอ เธอเป็นหนึ่งในแชมเปี้ยนที่มีสกินเยอะที่สุดอย่าง LOL ตั้งแต่ KDA และ Spirit Blossom Star Guardian จนไปถึงสกินสุดหรู โดยเฉพาะสกิน KDA ที่ทำให้ Ahri กลายเป็นไอดอลเสมือนจริงระดับโลก มีมิวสิกวิดีโอไปยังไกลถึงบิลบอร์ด และใน Wild Rift เธอยังถูกปรับให้ได้ง่ายเพื่อให้ผู้เล่นสัมผัสเสน่ห์ของเธอได้เต็ม นี่คือบางเรื่องที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับ Ahri ถ้าเกิดทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดตาม